ค่ะกราบสวัสดีสมาชิกช่องสาระสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ให้กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ เล็กๆน้อยๆให้แก่แอดบีนะคะ แต่สำหรับแอดบีนะ ถ้าใครกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ แล้วถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามให้รีบกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีด้วยจ้า เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ว่านิเคอิเช้าวันนี้นะคะ จะมีแนวทางตัวไหนบ้างนะคะ นิเคอิเช้าวันที่ สิบสี่ แอดบีจะให้ทุกคนวิ่ง ห้า นะคะ รูดสอง วิน แปด เก้า หนึ่ง สี่ นะคะ จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะแอดบีจะเจาะให้เป็น สอง สี่ นะคะ ห้า แปด เก้า หนึ่ง นะคะ แปด เก้า หนึ่ง สอง สี่ ห้า นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียว แอดบีให้เป็นสองนะคะ ตัวเองนะคะ ต่อมาเลยจะเป็นจีนเช้าวันที่ สิบห้า แอดบีจะให้ทุกคนวิ่ง สาม รูดสี่นะคะ วินนะคะ ห้า แปด เก้า หนึ่ง ให้ทุกคนจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะเจาะให้เป็น สี่ หนึ่ง แปด เก้า นะคะ แล้วก็ สาม ห้า นะคะ เก้า สาม ห้า นะคะ แล้วก็ สี่ หนึ่ง แปด วิ่งบนรูดล่างตัวเดียว แอดบีให้รูดสี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะตัวเอง ต่อมานะคะจะเป็นฮังเส็งเช้าวันที่ สิบห้า นะคะ แอดวีจะให้ทุกคนวิ่ง ห้า นะคะ สายรูดให้รูดเจ็ดนะคะ วิน เก้า แปด หนึ่ง สอง จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะตัวเอง ตัวเจาะนะ เจาะให้เป็น เจ็ด สอง ห้า เก้า แปด หนึ่ง แล้วก็ เก้า แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นเจ็ดนะคะ นะคะ แล้วก็กราบประชาสัมพันธ์นะคะ พี่ๆน้องๆคนไหนสนใจนะ ยังว่างอยู่นะคะ อีกประมาณ ตอนนี้ สี่ร้อยสี่สิบแปด ว่างอีก สิบหก นะคะ ห้องฟรีๆนะ อีก สิบหก ท่านเท่านั้นนะคะ อย่าพลาดแนวทางดีๆนะ แล้วก็เข้าฟรีนะคะ อย่าพลาดเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ หรือว่ากดลิงก์ด้านล่างในชุมชนได้เลยนะคะ นั้นแอดบีขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้เช้านี้ทุกคนเฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ